ไม่จ้องมองคงไม่เห็น เห็นแล้วใจเต้นอยากเล่นเป็นเจ้าบ่าว ดูสะอาดสวยผุดผาดไม่เบา แม้หน้าบึ้งก็สวยตรึงใจเรา พี่อยากได้เจ้า มาคลอเคล้านอนกลึง
กว่าจะตามฝันในการเป็นนักร้องได้ ชล อภิชาติ ทายาทพระเอกดาวบู๊ ลักษณ์อภิชาติ และนักแสดงมากฝีมือ วันธนาบุญบันเทิง ก็ลองผิดลองถูกในวงการมาเยอะ กว่าจะเจอว่างานเพลงลูกทุ่งคือสิ่งที่ใช่ เพราะแม้จะเคยเกือบได้เป็นหนึ่งในแปดสมาชิกวงดัง หากฝันที่อยากจะเป็นศิลปินเดี่ยว ก็ทำให้ตัดสินใจทิ้งโอกาสทั้งๆที่ลงทุนเรียนร้องเพลงมาตั้งแต่เด็ก รวมถึงกับนักร้องชั้นครู นันทนาบุญหลง จนไปพิสูจน์ฝีมือการแสดงตามรอยคุณพ่อคุณแม่ในละครจักรจักรวงวง เรื่องเกราะเพชรเจ็ดสี แสดงร่วมกับเอกชัยศรีวิชัย ทั้งยังเป็นพระเอกหนังประกบคู่กับนักร้องร่วมค่ายแมงปอชนทิชา กระทั่งได้ตามฝันทำวงจริงๆ ก็ตอนทำรำวงย้อนยุค ลูกทุ่งดาราบุปผาสายชน ร่วมกับเพื่อนสนิท ออสสุรชัยสายชน ทายาทนักร้องดังบุปผาสายชน
อืม
ก็บ้านอยู่ใกล้กันด้วยครับ
สนิทกันตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่กันมาแล้ว <chuckles>
ใช่ คุณพ่อก็เป็นเพื่อนกับคุณพ่อเลินสิงหาสุริยง พ่อผมก็พ่อรักอภิชาติดาราดาวบู๊ ก็
อา
อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆ
ตั้งแต่เด็กเหรอครับ
จำได้ไหมฮะเล่าบรรยากาศหน่อยว่าไปสนิทสนมเจอกันได้ยังไงในกองที่คุณพ่อไปถ่ายทำนู่นนี่นั่นหรือเปล่าหรือยังไงบ้างพี่
ตอนเด็กอะผมเจอเขาแค่ครั้งสองครั้งเอง แล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย
ใช่
แต่ว่าคุณพ่อสองคนเนี่ยสนิทกันมาก
อะฮะ
แล้วก็ได้มาเจออีกทีตอนช่วง เอ่อ ผมหมดสัญญากับนพพร ศิวโก ก็ได้มาเจอกัน แล้วก็ได้พูดคุยกันว่า เขาเองก็ว่าง ต่างคนต่างว่าง ก็ เอ้ย ทำงานร่วมกันดีไหม
อือฮึ ๆ
เออ ก็เลยปรึกษากันว่า เออ ทำเพลงด้วยกันดีกว่า
มาแล้วชลอภิชาติ แฟนเพลงมิตรญาติช่วยกันเชียร์อีกครั้ง ลูกชายพ่อรักดาราดัง มาตามใบสั่ง ที่พ่อให้มา
พร้อมกับสุรชัยสายชนเป็นลูกอีกคนของแม่บุภาสิบนิ้วพนม
ร่วมพิสูจน์เสียงทายาทคนดังทั้งชล อภิชาติ และสุรชัยสายชล ในสารพันลั่นทุ่งบางเขน พร้อมเล่าถึงคุณพ่อคุณแม่นักร้องนักแสดงดังกับการผลักดันลูกชาย บ่ายสามโมงวันนี้
กลับมาวันนี้ดีใจสุดแสน
สุรชัยคิดถึงแฟนแฟนที่เคยเนืองแน่น